เทศบาลเมืองราชบุรีค่ะได้จัดโครงการ 5 ธันวามหาราช เนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 5 ธันวาคม 2553 ค่ะ ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองราชบุรี นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ 5 ธันวามหาราช โดยนางสมานันท์เหล่าวนิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรี พร้อมทั้งสมาชิกเสริมสวยแต่งผมราชบุรี ชมรมร้านอาหารเมืองราชบุรี ชมรมผู้ประกอบการ ร้านค้าตลาดราชพัสดุ ชมรมพ่อค้าแม่ค้า ตลาดสาธารณะ ประธานชุมชนตลอดจน ประชาชนชาวราชบุรีร่วมใจกันจัดโครงการขึ้นเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษาในปี 2553 และเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กิจกรรมนั้นจัดให้มีการตัดผมฟรีจากสมาคมเสริมสวยแต่งผมจังหวัดราชบุรี และเลี้ยงอาหารแก่ประชาชนอีกด้วย
ข้าพเจ้า นางสมนันท์เหล่าวนิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรี ในนามของเทศบาลเมืองราชบุรี เนื่องในวโรกาสมหามงคล เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีปาและขนม 4 ชมรม